พี่น้อง กำลังเห็ด นะพี่น้องเนาะต้มกระเปียก คั่วก่อนพี่น้อง มามันคาวก่อน ไปเอง
ก็เขียนว่าตัว
นี่นะ
ก็เขียนแนวนี้ก็อย่างเดียวก็มา
เห็ดกินอยู่ตัวกะ คั่วก่อนนะพี่น้องเนาะ
เอาลงมากับเขียนเรื่องเล็กหน่อยล่ะ
จะนอนให้มันใส่น้ำก่อน มันยังขั่วภายในหม้อ มันเอาน้ำโถกใส่ต้มน้ำเปื่อยก่อน
คั่วไก่ให้มันนั่นนะพี่น้อง หาเห็ดกินแรงนะพี่น้องเนาะยูทูบคือเก่าพี่น้องหาทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง
คันกิน นั่นแหละคันกินบ่เบิดเอาเข้าตู้เย็น
ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพงนะพี่น้องเนาะอ่ะเปิดภาพมาก็อยู่เห็ดกินคือเก่าพี่น้องเดือนอยู่ซานนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ยาวก็บ่ยังบ่ได้มาคือเก่าพี่น้องเฮ็ดกินสามคนเนาะ
บนเรื่องของเขาอีกน้อยเนาะ อ่า เออผ่านะ
นี่เนาะนักหลับ
อ่า ไอ้ผ่าผมมีแล้วป่ะอ่า ว่าแล้ว ดูว่าไม่มาเลย
มีไฟฟ้านะ
นี่รู้
ถ้ามันดับข้างข้างข้างทางทางกระดับคือกัน
เดี๋ยวดับไปทั้งเลย
อันนั้นยังตายอยู่ฮะ
เออให้ว่าดับกลัวบ่
เจ้าว่าไพ่บ่มีจ้ะวะ
ให้นับสี่แล้วพี่ ตรงนี้ก็ว่า
ต้มลายกับยาต้ม
พี่น้องหมอกำลังผุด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 เพียงเนาะ ต้มกระเปียกต้มข้าวใส่ไก่มื้อนี้ อ่าในขณะที่เราเราก็สิซอยผักบัวถาพี่น้องเอ้ย
จะว่า
อันน่ะเอาเขาใส่
บ่ได้ล้างบ่
เออเอาน้ำใส่เขาไหนล่าง จานเฮาลงมาเห็นบ่
อืม
จานลงมา
ล้างแล้วยังคือพวก คือสลัดครับ แยะอาบน้ำ เสร็จใส่แล้วบ่
บ่แล้วจะหน่อยค่ะเอาซื่อๆดอกเขามีแต่ให้ ตั้งน้ำซื่อๆใส่เขา ล้างมือก็ได้เฮาให้ถกซื่อๆ
เรื่องคนคิดในใจละ แบกกันมาไหม เปียกมันมันตากสิ มันถูกเปียกนั่นมันตากสิ คือบักน้ำหนึ่ง
เป็นหยัง
พัดลมพัดไฟมันก็ยุ่งมันก็เอานั่นเนาะเขาดักลงหลุมมานะ
อืม
เออนั่นคือการคน
ส่งหาบ่ยังยังบ่ตอบโอ้ยยุงก็หลายเนาะ
ใช่ ร้านก่อน มาใส่ไฟ
เฮ็ดหยังก็
รัดบนมาใส่ไฟกัน
เงินแม่
เป็นจอย เดี๋ยวกรรมกรนางร้อยกะทางช้างเสียงนี่ แล้วดำนาเขาสิไปไทย
เงินขึ้นอยู่เด้ มันบ่ไหวนำเงินเนาะพี่น้องเนาะเงินบาทนั่น โอ้ขึ้นติ๊กๆเลย เป็นเรือนำผัด อะไร สามสี่พันบาทไปไทยแต่ว่าได้เป็นหมื่น
แล้วดำนาได้ไป
ฮะ
ได้ดำนาได้ใบ
มันเงินเด้แม่
ทางรหัสเขา
มันบ่ไหวนำเงินนี่แหละ ไปกับบ่ไหวน้ำเงินนะเพียงเราเงินบาทขึ้นหนาติ๊กติ๊กว่าเรื่องเงินบาทเพียงเอ้ย พันบาทแต่เขาเดียวกับเบิดนะเพียงเนาะเงินเจ็ดแสนแปดแสนก็ซื้อเงินบาทขึ้นเงินเดือนผัดบ่ขึ้นเงินเดือนน้อยลงนะเพียงเนาะบอกว่า ว่าความรวมอยู่ในลาวนะเพียงเนาะไผก็อยากไปเฮ็ดเวียกไผก็อยากไปทำงานอยู่ไทยเบิดพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้ค่ะเพราะว่าเงินเดือนอยู่ลาวนี่ตีเป็นราคาเป็นเงินบาทแล้ว สองหาสามพันบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยยุงไหมคะ สองหาสามพันบาทพี่น้องเอ้ย
สี่พัน
สี่พันสิบ่แม่เออแม่นแหละเนาะสี่พันกะ
สูงสี่ ห้าพันสูงสุด
สูงสุดก็ สูงสุดก็สี่ห้าพันสูงสุดอะไรนะพี่น้องเอ้ย สุดแบบสุดอะไรแล้วถือว่าแบบเจ้าเฮ็ดเวียกแบบ ทนทานเลยว่างานงานเจ้าเฮ็ดเวียกดีนี่ก็ถือว่าห้าพันแล้วนะพี่น้องแต่ว่าอยู่ไทยแบบหมื่นอัพนะพี่น้องไผก็อยากไปพี่น้องเลย
ฮัลโหล
นะ แต่สะแพงก็บ่ได้ไปแล้วพี่น้องลูกใหญ่ผู้จังทางเบิ่งจะสิไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ไสพี่น้อง
นั่นแหละ สบายดี
หาเงินหาคำเนาะ มาพี่น้องมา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  ยังบ่แล้วต้ม มันซีมันก็ โอ้ยหมา หมานี่ ยังบ่สุกง่ายเนาะเพียงเนาะ มีแต่เครื่องหนาเป็นหนาสะแพง ไป เฮ็ดอยู่ให้กินคือเก่าพี่น้อง บ่ยามเพิ่นเอาไปคำตอบซะเนาะว่าสิมาบ่เนาะ ได้หรือบ่ยาไปหายาดีบ่ซั่น ไปหายาดีนำบ้านหนองนาง นัวแล้วนัวแล้ว มันผุด
เอ๊ะเอ๊ะ ข้างหลัง
หมาน้อยบ่อยากเอาลงหลุมพี่น้องฝนมันตก ให้มานั่งตูบน้ำ ยานมันเป็นไข่ฮะกระส่งไข่สองตัวนี่เบิดตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งเป็น เอ้ายังไม่ได้ไต่ไฟหลังบ้านพอจังมืดเนาะ
บ้านไปแล้ว
ไต่แล้วหน้าบ้านยังแต่หลังบ้าน
ยางหลังบ้านไป โอ้บักน้ำนี่บ่ได้อาบน้ำบ่ได้นอนบ่ได้
ไม่ชอบกลับน้ำมัน
เออมันนี่ กูเอามันนอนทำไมเสือมันก็บ่นอน
บ่
มันก็ถึกมันเหนียว
แต่มันกินยาแล้ว
ยัง
เอาขึ้นหน่อยมันกินยาเลย
นะ
ไม่มันกินยาแล้วมันคือ มันจะหาแง่แกะออก
เบิ่งแม่เขาเรียกกินยาอย่าให้หัวดอย
ไปขม ขมเนาะ
มันหักก่อน
มันก็ปุ่นออก
ให้มันกินยาปีเราถ้าเรา เป็นมันจามมันเป็นยัง
อืม นางถาน้ำผุดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเรื่องเงินบาทพี่น้องเอ้ยเนาะว่ายังบ่จบเนาะพี่น้องเนาะไปซื้อเครื่องมันนี่ก็ขึ้นราคาอีกได้ไหมเอ้ย เขาก็ว่าบ่ไหวนำเงินขึ้นเขาว่าจักสิแก้ไข อยู่ไสนะพี่น้องเนาะต้นเหตุมันอยู่ที่ไสก็บ่ฮู้เงินบาทขึ้นพี่น้องเอ้ยแต่กี้ยังว่าพันต่อหกแสนก็ยังค้างโอค้างโอนี่พันต่อเจ็ดแสนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวพี่น้องเอ้ยจักสิก็ทุกข์ยากกว่าเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าเงินมันขึ้นพี่น้องเอ้ย เครื่องก็ขึ้นคันเงินขึ้นซื่อๆว่าเป็นหยังดอกเครื่องมันขึ้นพี่น้องเอ้ยไปซื้อเครื่องซื้อของนี่ มือหนึ่งราคาหนึ่งมือหนึ่งราคาหนึ่งคือสะแพงซื้อนมกับเป็นเพิร์ดนี่ตายเลยพี่น้องเอ้ย สะแพงซื้อเป็นแก๊สกับซื้อเป็นถุงใหญ่เนาะเป็นเพิร์ดมันกุ้มเป็น หลายทิศทั้งเหลือก็กุ้มเป็นเดือนนะพี่น้องเนาะก็ไปซื้ออีกนี่ขึ้นอีกแล้วเงิน นมนี่พี่น้องเนาะสะแพงซื้อก็ประมาณนั้น ล้านปลายล้านหกแสน ถึกเท่าไรแม่ ล้านเจ็ด ถึก
ล้านเจ็ด
สามพันสองพันป้ายเนาะ ทำไมเนาะ
เจ็ด เจ็ดสองสิบสี่เออสองพันสาม
สองพันปลายพี่น้องนมแก๊สหนึ่ง เพิร์ดกับประมาณอันสามร้อย นะเพียงเนาะแต่ละเดือน อยู่ๆกันไปนะเพียงเนาะขึ้นก็ คือว่า
ใช้ชีวิตไปนี่แหละ
อืม สุกแล้ว
ว่าวันนี้ตู้เย็นลอย กูเห็นน่ะนะกูเห็นเขาลง กูเห็นเขาลงเพชร ในเฮือนดีหรือกูเห็นมันกองกดกองกอย เอาเฮือนดีเปล่าเฮือนดี มึงไปแล้ววะ
อืม อืมคน
เอามึงไม่ได้ไปบ่
คนคือคนไหนมันคน คืออีไหน
เอามึงไม่ได้ไปบ่
เฮ็ดบ่นั่น
บ่
ฮะ
เบิ่งเสื้อ เบิ่งเสื้อคือว่าเสื้อมึง
นี่คือวันไหน
เออ
อะไรป่ะแม่
เบิ่ง ไอ้เด็ก อีกตัวหนึ่ง เออพอละอืมอืมอืมกินข้าวแล้ว กินข้าวเปียกมาเด้อมาเด้ออืมเดี๋ยวจะเริ่มกัน
แล้วบวง
อืม เออบ่งก็ไปที่ขับบ่ อยู่แล้ว มีแต่น้ำเนาะ
อ่ะมีแต่น้ำบัดนี้
อืม
แล้วจะมันผูกแล้ว
ดอกบัวเป็นอยู่
บ่มักน้ำลายสมอง
เว็บได้แบบนั้น ทางลบเนี่ยถามมันก็จัก
อืม ก็อย่างเงี้ยงงงงง เป็นแมงวันมดมือนี่แมงวันลายเหนียวมัน
อ้าวมันอันนั้นดิ ตอม หมา สุกแล้วพี่น้องป้าไปกินกัน
นะแม่นะแม่นะแม่
โอเค มามาพี่น้องเนาะ พักพี่น้อง กินสามคนมื้อนี้น้องแรปเตอร์ก็นอนบ่ยาวก็ยังบ่กลับมาพี่น้องก็จักสิได้มาหรือบ่มื้อนี้กะ อ่ะมามากินข้าวกินน้ำนำกันก่อน ฝนบ่ตกห่ำดอกเนาะมื้อนี้เนาะว่านี่ ตกห่ำหนึ่งเนาะ
กล้วยนี่ได้พอนะกล้วยนั่นก็ได้
เอาไปตกบ่ได้ว่า
อ่ะกินข้าวก่อนนะเพียงเนาะ
คือ ซึม
อ่ะพี่น้องเส้นเก่าเส้นเดิมนะพี่น้องเนาะ เอาน้องแรปเตอร์ขึ้นมานอนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็นอนสองแม่ลูกคือเก่าพี่น้องว่ายาวเพิ่นยังบ่ทันกลับมานะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังถาเอายาอยู่พี่น้องเพิ่นว่า แรงๆจังได้กลับมาดึกเลยเนาะเพิ่นสิฮอดพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนเช้าเขาสิขึ้นไปเอายาอยู่ภูบอกเพิ่นว่า แล้วตอนแรกเนี่ยกลับลงมาแล้วจึงได้รับยานะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นยังว่า จังได้สิกลับลงมาแต่เหนือพี่น้องจะสิฮอดจักโมงสะแพงกะ เพิ่นก็ให้กำหนดบ่ได้สะแพงถามเพิ่นเนาะ เพราะว่าอยากรู้ว่าสิลงมาทันแบบ อันหัวแลงบ่เราจังเฮ็ดอยู่ให้กินให้ให้เพิ่นกินค่ะว่าเป็นตอนดึกอะ ย้านเพิ่นกินมาแล้วนะพี่น้องก็เลยบ่อยากเฮ็ดย้านเป็นของบูดของเน่านะพี่เนาะ อ่าน้องแรปเตอร์เพิ่นก็หลับนะพี่น้องเนาะนอน กินนมเบิดเต้าหนึ่งนะพี่น้อง จะไปส่งใหม่นะพี่เนาะ อ่าสะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมคลิปสะแพง โดยที่บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใด บ่ถือบ่ต้องเฮ็ดบ่จบบ่งามคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ อ่าสะแพงก็มีแต่คำอวยพรโดยใช้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพ แข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้มีสำหรับคลิปนี้ก็กลับสบายดีคือเก่าบ๊ายบาย